บัดบัดชุมเจ้าอยากนอนนำกันชุมเจ้าเว้าแนวใดสบาย
บ่จัก
ชุมเจ้าอ้อยกันอยู่บ่แล
บ่จัก
บ่บ่เทิด <laughs> ฮะ
บ่ได้
เฮ็ดได้ซะ
อยู่ไผอยู่มันแหละ
บ่ว่าอยู่ไผอยู่มัน
อืม
ไผอันไผอันเป็นคนอันสะกิดก่อนสบายบ่
มันก็มันแล้ว
ฮะ
คารนเจ้า
เออมึงว้าวไว้นั่นแหละ
เอ
บักลา
อสบายบ่สะกิด
เออแม่น
เพิ่นจ้างเจ้าเท่าใดบ่เทิดตัดเขานี่
หืม
จ้างเพิ่นจ้างเจ้าเท่าใดตัดเขา
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทบ่
อืม
อืมให้เป็นเงินกีบหรือเงินบาท
บาท
อ่าได้เงินบาทแล้วเจ้าอันได้เงินแล้วให้สบายหน่อยเด้อได้เงินเด้อ
อุ้ยเออซื่อๆเออพอดีหนักความ
ฮะ
ว่าเจ้าได้เงินแล้วเจ้าแบ่งให้เมียหน่อยเด้อ สมมุติว่าห้าร้อยบาทเท่าไรหกห้าก็สามสิบสามแสน เจ้าให้เราแสนหนึ่งเราก็ยังดีใจเด้อ เจ้าก็เอาสองแสนเจ้าผู้เฮ็ดเวียกอะเห็นบ่
โอ้ยเราว่าไปคุมซื่อๆนะ เสียงอะไรมึงตามไปจัง
ฮะสบายกำลังเฮ็ดกิน
อยากลวกเอาเอง
หลังจากซื้อมาม่าให้เพิ่นบ่เทิดเจ้าเฮ็ดอะไรกินนี่
ใช้ในมันถั่ว
ใส่ได้หมกถั่ว ป้าดโต สบายจนบ่กล้ากินนำ
<laughs> ไม่มันดำบ่
มันเป็นคือเรากำจนเอาสิกันพอมาคือลือคือลือโลหะเอากินนะ พอลูกหลาน
เจ้าลวกเอาใหม่ว่าสบายนะ เอาเอิ้น เอฟ ซี เจ้ากินข้าวนี่บ่เทิด
มากินข้าวเด้อ กินมาม่า
กินพอปูกูอีกเลย
<laughs> ไม่กินข้าวเลย อืม
เห็นบ่อัน เพิ่นจ้างเจ้าเท่าใดบ่เทิดตัดข้าวนี่
หืม
จ้างเพิ่นจ้างเจ้าเท่าใดตัดข้าว
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทบ่
อืม
อืมให้เป็นเงินกีบหรือเงินบาท
บาท
อ่าได้เงินบาทแล้วเจ้าอันได้เงินแล้วให้สบายหน่อยเด้อได้เงินเด้อ
อุ้ยเออซื่อๆเออพอดีหนักความ
ฮะ
ว่าเจ้าได้เงินแล้วเจ้าแบ่งให้เมียหน่อยเด้อ สมมุติว่าห้าร้อยบาทเท่าไรหกห้าก็สามสิบสามแสน เจ้าให้เราแสนหนึ่งเราก็ยังดีใจเด้อ เจ้าก็เอาสองแสนเจ้าผู้เฮ็ดเวียกอะเห็นบ่
โอ้ยเราว่าไปคุมซื่อๆนะจะได้ฮาวเอง
อืม อันนี้เจ้าต้องได้แบ่งให้เด้อบ่เทิดเด้อ ต้องได้แบ่งให้เราเด้อ สองแสนเจ้าก็ไว้ซื้อปลาแดกแป้งนัว ไว้ใช้ในครอบครัวชุมเจ้าหั้นแหละอย่าไปซื้อแนวอื่นเบิดได้
เอาเอาสิไปนี่บ่ได้เบิ่งหน้าตานะ
แบ่งให้เมียใช้นำเพราะ
ใจบ่ได้ดีคือหน้าตาดิสิบอกให้
พอเราบ่เงาะเจ้า มื้อน่ะเราจุดกอไผ่น่ะ สาเหตุมื้อน่ะเราเงาะ มื้อน่ะฮะ
เงาะหยัง
เราให้ เจ้าอันไปเกี่ยวข้าวเลย บ่ได้เงินเราอะ
โอ้
เกี่ยวข้าวรับจ้าง
คุณบ้า เกี่ยว
อื
แบบบ่มีก็ไปเอามากินเลย เขา
ต้องเฮ็ดหยังก็บอกให้เพิ่นเข้าใจนำเพื่อเพิ่นเพิ่นสิบ่เครียดบ่ร้ายกันหั้นแหละผัวเมียเฮ็ดได้ได้ซะ
เบิ้ง
มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากับเลา
ปลอกอันนี้นะ
โอ้เขาจ้างห้าแสนเจ้าก็มาปั้นให้เมียนำเทื่อเลาอยากซื้ออั่น เครื่องสำออกสำอางเลาเด้เลาเป็นผู้หญิง เทื่อแต่งนอกแต่งหน้าเลา
อืมเขาเฮือนสิเบิดแล้ว
หึ
ที่ว่ากูหลักไปขายแล้วเนาะ
แบ่งกันเด้อ
กูก็ยังบอกพอแผดเลยว่ากูเอาไปแลกยาสูบโลหนึ่ง กูบ่มีเงิน ก็สิเอามึงไปแลกยาสูบก็บ่มีผู้ใดเอาดอก
<laughs> แบ่งกันแบ่งให้เลาและได้ห้าแสนก็ให้เลา
นาคือนาลิงนี่
สองแสนเจ้าก็เอาสามแสน มันจั่งถูกต้องกัน
เอาจักกระจักเขาซื้อให้เราเนาะ
อืม
เราไปหาเอาเองแล้วว่ะ เขาอยากได้รถจักรดูดินะเขาอยากได้รถจักรเถื่อนลักรถจักรมะพร้าวเถื่อนน่ะ
ผู้เป็นเมีย เราก็น้อยใจ บ่ได้เงินก็ได้
เขาอยากได้ คันว่ามันได้แล้วมันคอยก็จะไปหาเองนะก็จะไปหาเป็นตลาดน้อยเองดอกคะแนนซื้อก็รถจักรเถื่อนน่ะ รถจักรมะพร้าวเถื่อนน่ะเอาสีฟ้าเด้อ บ่เอาสีสีแดงน่ะ
ตลาดน้อย
จะไปหาเป็นตลาดน้อยขายทำไม
อืม
บ่ได้อยากขายบ่ได้อยากไปหาแหลกมาแมวดอก
สบาย แน่มึงดูรถอ้ายเห็นบ่สบาย
เห็น
เห็นอยู่บ่
เห็น
เออ
มันเป็นไม่น้อยเขาหั่น
<laughs> พดแล้วบ่น้ำร้อนน่ะสบาย มีนี่เส้นน้อยเนาะมีนี่เนาะ
อืม
เพราะว่าจัง
ใช่มักผิกมีบ่มีบ่มักผิกนี่
เพราะว่าเอาตัวใหญ่หั่นเขาว่าเพิ่นเพิ่นจะมักตัวนี้
มักพริกมีบ่
อืม
มักพริก
เจ้า
มักเผ็ดได้มีบ่
มันไม่แล้วเนาะเสียงเขา
น่าสิมีอยู่ติบักพริกบ่มีก็บ่กิน อันนั้นอิหยังสบาย
บีอันนั้นน้ำตาล
ตรงนี้ก็ไปใช้เลย
บ่มีก็บ่ใส่แซ่บอยู่ดอก
โอ้ยไม่มีมักเผ็ดเนาะ
นี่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 บักพริกนี่บักหลายๆนี่นี่นี่
มักเผ็ด
นี่
บักเป็ด บักเป็ดบักไก่ ลูกพอบักไส้บ้านน้าท้องไต
เจ้ามันมักกินเผ็ดเนาะ
แม่นเอามากินเผ็ด
กินเผ็ด ถึงว่าช้ำเทือเบิดนะเป็นใช่ห่อหนึ่ง เป็นแกงกับไม่
คนเฮ็ดกินแซ่บ
แบบมันถูกแล้ว
กินข้าวกันยังเช้านี่แกงหอยบ่
อืม
ไผแกงสบายบ่แกง อ๋อมีแต่เพิ่นเฮ็ดกินในเรือนเนาะ หนึ่งข้าวต้นตื่นมื้อเช้ามาได้ไผถึงข้าว
มันหนึ่งนะเช้าเนี่ย
แต่ละมื้อแต่ละมื้อเจ้าหนึ่งบ่หรือเราหนึ่ง
คืนนี้ บ่พอปาดคออะไรจะกินข้าวเที่ยงคืนซอเฮา ให้ลูกไปดังไฟให้
อย่า อย่าตบอย่าตีเพิ่นได้เด้อบ่เถิดเด้อ ให้ก็อย่าอย่าตบอย่าตีเราว่าเด้อ เจ้าไหนเพิ่นจุมเจ้าสิได้ลิ้น เอ็ม วี ได้นี่นำมัน กันได้นี่
มันว่าบ่ฟังความเนาะ
ลิ้น เอ็ม วี นำกันเพลงวังเดือนสิบสองก็ได้
โอ้ยไปปาดคอก่อนนะมีแต่เลือดคอยไล่สไลด์ทรมานพี่น้องมันหมดทุกคนนะ
คอยเว้ากันเว้าม่วนผัวเมีย บัดบัดชุมเจ้าจากนอนนำกันชุมเจ้าเว้าได้สบาย
บ่จัก
ชุมเจ้าอ้อยกันอยู่บ่แล
บ่จัก
บ่บ่เถิด
ฮะ
ฮะ
บ่ได้
เห็นได้ซะ
อยู่ไผอยู่มันแหละ
บ่ว่าอยู่ไผอยู่มัน
อืม
ไผอันไผอันเป็นคนอันสกิดก่อนสบายบ่
มันจะมันแล้ว
ฮะ
คารนเจ้า
เออมึงว่าวไว้นั่นแหละ
เอ
บักลา
อสบายบ่สกิด
เออแม่นแหละแม่นความเพิ่นแหละ
โอ้เพิ่นควักโลดเนาะ
แม่น
<laughs> ยันกิ้งเอาแล้ว
เอ อ
เออแม่นแหละมึงกินออกใช่ปะ แม่นนั่นแหละ
สบายนี่มีความต้องการสูงอีหลีฟังเว้านี่เนาะ เจ็ดสบาย อ้ายก็แปลกก็ได้ซุมเจ้าให้กันบ่ซุมเจ้าอยากรับอยากนอนกันบ่ซุมเจ้าสะกิดสบายสะกิดเนาะ
อืม
เออสบายนี่บ่ธรรมดาเด้อ พูดเลยได้สบาย
โพดยามัน
ป้าไก่เรานี่ก็หลายเนาะ
หลายแหละ ถูกมองกองกันอยู่ในหาเห็นบ่
อืม ติดมองได้สบายว่าสิคอนเล่าวะ เนาะสบาย ไก่น้อยติดมอง
พ่อเขาแหละนะคะเขาจะมาคากินแรง แบบล่างเลยนะกินแบบแบบพี่กินเลยนะ ลวกหมด ลำไส้มัน
กินแบบพี่กิน
เออไม่ได้กินคือคนกิน เว้นมาพี่กินนะพี่ปากินนะพี่บานะ
อืม
กินแบบคนกินนะเว้ยเขาทอดกระเทียมแล้วน้องจากใส่กล้วยเตี๋ยว
มื้อน่ะเอาหน่อไม้มื้อยังบ่ได้แกงเลยบ่เทิดมื้อน่ะ
น้ำไม้ค่อยน้ำไม้ไหลค่อยก็มีอยู่
<laughs> มีบ่
เออเขาไปอูดเอา
เออเอ้ยแหล่มาก่อนมื้อเอ้ยแหล่มาจังพากันไปหาเนาะ
มันไม่ไรนะ
เบิดบ่สบายเจ้ากินอะนะ
หมดแล้ว
อืม สองห่อยังหมดเบิดนะ
อ้ายนี่ห่อเดียวก็อิ่มแล้วอ้าย ยังเครื่องปรุงมันจีกใช่ไหมนะเครื่องปรุง
บ่ใจบ่จีกต้มก่อน ต้มให้มันสุกก่อนจะจีก เอาแล้วเฮียลงกลางเลย กระเทียมเผานั่นเนาะเฮียลงกลางเสย ยังอันนี้น่ะ
ยังก็อย่าแล้วเผ็ดนะของเขาหาโอ้ บ่จักของเขาหรือเผ็ดนะ
แม่นยังสบาย
จนน่ะเบื่อตายเหรอ
ว่าบ่แม่นถุงยางอนามัยบ่สบาย
หมอแม่น
ฮะ
อันนี้น่ะ
ห้อยจะคืออยู่ได้อ้ายเบิ่งนะ
ทุกอย่างอนามัยบ่จีทิมเนาะ
บ้า
บายไปจี้ของเขาได้
ทุกอย่างอนามัย
ของเขานะ
เออเขาเอาไว้ใช้นะบ่เทิด
เออ ไว้ไว้
รีบลิ้น
โอ้ยเอาไปไว้ของเขาไปไว้ของเขา
ไปขันนมนมนม
เอาให้พี่น้องเบิ่งดูสบาย
ปลาไปฮะ
เออเอาไว้เอาไว้ของเขา
นม ของของหมู
อืมเจ้าบ่ได้ใช้ดอกเจ้านะ
อืมคอยไม่ได้ใส่คอยเป็นแม่หญิงคอยใส่แต่ผ้าอนามัยคอยนะคอยใส่อย่างถุงยางอนามัย คอยใส่อย่างคอยไว้ให้เขา ถุงยางอนามัย
ประมาณเจ็ดโมงแล้วก็พักกันเมื่อเด้อบ่เทิดเด้อ พาเมียเมื่อ เมื่อเพิ่นอาบน้ำออกออกอาบนอกอาบน้ำอีกได้นี่ อันนี้ไก่ป่าตัวนี่บ่เทิดนี่
ฮะ
ไก่ป่าหรือไก่หยังนี่ คือเนาะ
ไปต่อนี้
คือไก่ป่าบ่
ไปต่อ
ไก่ประเภทนี้นะไก่แถวบ้านเบาเสนะก็ให้ไปกันขึ้น
หึ
ไปไปนะไฟมือนี่
อภัยเขา
คือมาลายกลับแต่เมื่อกี้นี้ก็เห็นกลับเดียวนี่สามกลับสี่กลับเลยนี่กับไฟนะ
ว่า คิดกลับเห็นได้ของเขา
ถ้ากระไฟพวกกูยังไปปะไว้นี่ ตัวเล็กนะเบิ้งนี่ตัวเล็กกับไฟนะ คอยสิทอดกระเทียมก่อนน้ำมันก็มีอยู่มันจะหอม ทอดกระเทียมก่อนครับ ทุบแล้วเขาทอด สาวนะเกลือกับสาวนะแกเกลือต้มเอาเอาดินและไอโอเดนเกลืออะไรนี่นะ
เป็นได้บ่เถิดอยู่นำลาวก็ได้ มีทั้งม่วน มีทั้งเมื่อย <laughs>
มันกว่ามันเห็ดมันเละเทะอยู่เฮือน
สิได้เป็นนักร้องดังได้ก็บ่เว้าแล้วเนาะ
เนี่ยน้ำตกหมูนี่นะน้ำตกหมู
สบาย
ใส่นี่แซ่บก๋วยเตี๋ยว
เราฮ้องได้อยู่ดอกเพลงน่ะพาเปิดฟังเนาะสบายเนาะบ่เถิดเนาะ
ใส่น้ำตกหมู
อืม
เพลงก็ได้ เจ้ามั่นใจว่าสบายฮ้องได้เนาะ
หือ
มั่นใจว่าเราฮ้องได้เนาะ
ได้แล้ววะมันเฮียนร้องเนาะ
ซ้อมทิศหนึ่งก็ได้แหละเนาะสบายเพลงน่ะเนาะ ฮอดบ่สบายทิศหนึ่ง
ฮะ
ห้องห้องอันอันประมาณทิศหนึ่งได้บ่เจ้าห้องบ่ฮอดซ้ำเนาะ
บ่ฮอด
ประมาณจักมื้อเว้ายืนยันให้อ้ายฟังมึงดู
บู
เราอ่านหนังสือบ่ได้เด้เนาะบ่เถิดเนาะ
จะเป็นหยัง
จื้อเอาเนาะ
ก้อย เป็นหยังสิบ่จื้อ
ยกโป้ดูคำว่าจื้ออะไร
แถมก้อยก่อน
แถมก้อยบ่
ก้อยผู้อยู่ในป่าใหม่ผู้
ว้าโต จีกใช่ได้ไหมเครื่องปรุงมันน่ะ
เอาเอา เบาๆจังหน่อยก่อน ใช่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  ใช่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 มันสิลวกไก่อยู่ลุมเลยใช่ใช่ เชื่อมึงจะกินของกูได้กูให้ได้ ยังจะทอดกระเทียมก่อน
เออไก่เป็น
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ไก่มันจะกินของเจ้าเลยสบาย
อ๋อนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
หมานี่ก็หู้ดิหมานี่เนาะ
ไล่ไหมมาเถิด ไล่ไหมไก่นะ เออ
ต้องเปิดไฟ
มะเขือธิดานี่
บ่เห็นนะพี่น้องเอ้ย
ปักคอยเสย
เห็นบ่
เห็นแล้ว
ไก่มันจะกินของเจ้าอีกได้ได้ฮะ
ให้มันกินโลกมันอยาก ให้มันจะไปยันลวกปากมันนะ
เสร็จได้กินอันนี้
ทอดกระเทียม
โอ้โตหอมขนาดเลยบานนี่
ห่อมาแล้วเนี่ยทอดกระเทียมละ
เอากินก่อนสบายกินก่อน
มาได้กินแล้วว้าวเดี๋ยวปรุงก่อน
มาก็อยากนำเจ้าเลยได้นี่ มาหน่อย
อย่ามันแหละลูกขอมันบ่กินดอกมาน้อย กินบ่เป็นนะ เนี่ยมันเผ็ด
ไหม้แล้วสบายไหม้แล้วนะ
ไม่แล้วบะ
ไหม้แล้วไหม้แล้ว ว้าว เจ็บกระทะเจ้านี่ พี่เลือกว่าหอมเนาะ มาก็อยากนำเลยนี่ เอาเจ้ากินข้าวแล้วอ้ายจังสิกลับเด้อบัดนี้เด้อ
เลย เขาไม่ได้กินข้าวแล้วเขาบ่มีข้าวเนาะเขากินมาม่าแล้วแทนข้าว
ให้ ให้เอฟซี อันเจ้าเบิ่งก่อนอ้าวย่อมาพี่สบาย ย่อมากินอยู่พี่เด้ออย่าไปกินบ่นอนเพิ่นได้
ย่อได้อยู่บ้านเนาะมันมันนั่นนะ ร่อนกัน
เป็นจั่งใดแซ่บบ่
ธรรมดา เอาเขากินก่อนเลย โอ้เทวดากินก่อนเลยมันสิแซ่บมันได้ มาให้เทวดากินก่อน เพื่อนบอกเขากินควันมัน
ป้าไก่นะมันมันขึ้นมาน่ะ
แซ่บเอ้ย ได้กินมาเป็นมีกลางมีอันนั้นตายแล้วคนไปลองมากิน
อิ่มแล้วบ่บ่เถิดเจ้า
เอาได้ไอ้เอาไปตังกินเลยนี่
เอาไหมเอาไหม
เขาบริใส่กระโตกนะเขาใส่ตังเอา กิน กินไหม
เอากินกิน
มาเด้อ
เอิ้น
ไอ้มากินข้าวเด้อ
เอิ้น เอฟ ซี เจ้ากินแน่
เอฟ ซี
เอิ้นดีๆเอิ้นดีๆ
เอฟ ซี กินข้าวเด้อ
เออ กินข้าวนำสบายเด้อนี่เอ้ยกินมาม่า มาม่า
กินก๋วยเตี๋ยว
มาม่าก็ส่ำข้าวเลยเนาะก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวแล้ว ลิ้นไผ่นั้นเตี๋ยวแหละ พวก พวกลิ้นไผ่นะ ตายเลย
โอ้หอมห่วยๆอยู่พี่น้องเอ้ย
กินมันงาคอยนะเขากินนะ
ฮะ
บะผักบุรพาเนี่ยกินทั้งงามันจนนั้นเขาชิบคนเอาหากมันมาต้มกิน
ป้าเตอสบายกินมีแต่แซ่บพุ่นน่ะ
เพื่อนเพื่อนเขาในบ่มีส้วมเขานอนเพื่อนตัวมีส้วมมันแหละเขาเสื่องไว้
อืม เจ้าบ่อยากบ่บ่เถิด <laughs> มากระยามจ้ะ
เอา เจ้ากินได้แต่แบบนี้ กิน ตัวไหนเขายำเลยแล้วเขาให้เจ้าอีกมักบ่ น่ะแต่ยังอยากให้เห็นบ่ มันอยากกินเส้นเหรอวะเอ้าอยากกินเส้นเอากิน เส้นหมี่แหละนี่นะ บริเวณพาเทพนะ
เบิดบ่สบายจะกินนี่
เมิด
ยังฮ้อนเนาะ
เลย ฮ้อน
มันกินแล้ว
กินไปแต่แซ่บเลยสบายกิน
จะแตกเลย
เว้าขึ้นมาเว้านี่ เขากินกระพิษเผิน ราบยาวอีก <laughs> นักมาอ่างไปใช่ไหม <laughs> มันไปแพงพร้อมนะ แซ่บ ด่าคนแล้วกินแซ่บ
เอิ้นเอ้ย เอิ้นเอ้ยแหล่กินน้ำแน่
เอ้แหละกินได้
เอิ้น เอิ้นดีๆแหน่มาเบิ่งก่อนก็เอิ้นก็ได้
เอ้แหละกินได้
สิสดแต่น้ำเหรอกินได้กว่าตอนก็ได้
ไอ้หน่อยเขาได้เรื่องเงินนะสิบอยมาซื้อน้ำกินอะไร เขาก็ไม่มาเคลียร์คอนะเว้ยได้ขนาด อันนี้ก็พร้อมเขาพร้อม แต่คอยได้ยินเขาเอิญว่านายกี่นะเขาเอิญเสือเขาเอิญบางอันนี้นะ
อ้ายยังบ่ได้เงิน อ้ายถ่า อ้ายถ่ายคลิปเจ้านะอ้ายยังบ่ได้เงินนี่
ให้เอิญ
บ่สบาย
ไม่จัก ป่าเราว่าเอิญเสือ
เอ้าเจ้าคือมากบ่เถิดอะนะ
ตาย
อ่า
ต่อไปตาย
มันยังฮ้อนเนาะสบายเนาะ
ร้อนนะ
ฮ้อนได้อายจะตรวจอยู่นี่
เย็น
ป้าตัวกินเบิดเฉยเนาะนี่เนาะ จานบักใหญ่นะ
มาพวกมาซื้อน้ำมันมันยังไม่เห็นเนาะเขาอยู่ที่นี่แหละเขาเป็นไก่ ใครไปปุ๊ อยู่ลำคลองผู้
อ่ะอ่ะสดข้ามใหญ่สบายไอ้สิปิดอันนี้ไอ้สิปิดคลิปอันนี้
ไปนานเฉย
ยาวแล้วได้เนี่ยเดี๋ยว เอฟ ซี จะเบิ่งบ่เบิดได้นี่คำใหญ่ไอ้เบิ่งใน เอฟ ซี จะเบิ่งใน ปิดกล้องแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยยาวแล้ว คำใหญ่สุดท้าย
ท้ายสุด
ท้ายสุดสุดท้าย คำใหญ่ อ่าเตอ โอเคพี่น้องเอ้ยจบแล้วบัดนี้คลิปนี้ก็ยาวแล้ว อ่ะลาพี่ลาน้องหน่อยสบาย ลาพี่ลาน้องหน่อย
ลาอะไร อันนี้แหละเขาลา
อ่ะลาพี่ลาน้องหน่อยบ่เทิด
บ้าเหรอ
สบายดีเด้อ
สบายดีนะพวกนั้นสบายดีเขาก็มาหาเลยนะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยคำเลย ให้สบายกินก่อนคลิปนี้ก็ยาวสมควรเลยพี่น้องเอ้ย อ่าขอบใจพี่น้องทุกคนเด้อที่เขามา
บุญส่วนเด้อ
ที่เขามาเบิ่งช่องบ่น้อยบ้านนาและสบายขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน
อันนี้เราขมวน พอจินตลา
มีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
หาอยู่มันคนยืนเด้อ
สุดท้ายนี้ บ่น้อยและสบายบ่เทิด
พันกล้อง
ก็สิขอจบก่อนพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งกะ ก็ให้กำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบายหน่อยเด้อ
พอลูกแพทย์ผู้อยู่
โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้
แบ่และมีลูกพาแฝดนะ
ขอจบก่อนน้อง
มีเท่าหนึ่งซองซองโต
อ่ะสบายดีเนี่ยสบายสบายดีก่อน อ่ะบ่เทิด
สบายดี
สบายดี
อืมสบายดีเด้อ
โอเค